สวัสดีครับพามาชมปลาดุกครับวันนี้ นี่ครับ ทำไมปลาดุก บางวันสวยนะครับย่างสวยบางวันย่างไม่สวยครับ จุดเริ่มต้นเลยครับมันก็ต้องเริ่มมาจากปลาตัวปลาก่อนนะครับ เป็นสีของตัวปลาเนี่ยครับ วันนี้ ถือว่าสีสวยอยู่ครับพอพอใช้ได้ครับ บางวันปลามันจะตัวดำเราก็จะย่างออกมามันก็จะดำนะครับดำแบบ ตามหนังของปลาครับหนังเนี่ยครับตัวเนี้ย ถ้าแบบนี้จะย่างสวยครับเนี่ย หลังจากที่เราล้างครับความสะอาดนะครับเดี๋ยวเราก็จะหมักเครื่องปรุงนะครับ นี่ครับปัญหาคือว่า บางคนมาเจอครับก็จะมีคำถามว่าทำไมวันนี้ตัวดำทำไมไม่สวยเหมือนวันนั้นนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ครับ ปลาในแต่ละวันสีก็จะไม่เหมือนกันครับ นะครับ วันนี้ถือว่าใช้ได้ครับพอใช้ได้ อย่างเมื่อวานนี้มันตัวดำนะครับดำเยอะเลยครับ ลองมาผู้จัดการลองมาเอาตัวสวยๆให้พี่น้องดูหน่อย ผู้จัดการยังหาตัวสวยไม่เจอเลยครับ จะออกเหลืองๆขาวๆครับจะย่างสวยครับ ประมาณประมาณอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ จะย่างสวยครับ บางวันจะออกตัวสีดำเลยครับหนังปลามันจะดำเลย น่าจะเป็นที่น้ำนะครับที่เขาเลี้ยงกันครับ เพราะว่าปลาแต่ละบ่อจะไม่เหมือนกันครับ พอดีผมล้างมือมาแล้วนะครับเดี๋ยวใช้ไม้จิ้ม วันนี้ก็ใช้ได้ครับหลังจากเราล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ทำการหมักครับ ก็พามาดูมาชมครับพอดี เมื่อวานมีคนถามว่าทำไมมันมันดำอะไรเงี้ยครับสีดำอะไรเงี้ยครับ เราก็จะทำการหมักเครื่องปรุงไปเลยครับ อันนี้คือเราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ล้างเอาเมือกเอาคาวออกไปแล้วนะครับ ปรุงไปเลยครับ ภาพจะมืดนะครับเพราะว่าถ่ายตอนกลางคืนครับตอนนี้เวลาตีสี่ครับ ส่วนวิธีหมักวิธีปรุงก็ไปดูในคลิปได้นะครับผมเคยลงไว้ครับ ถ้าพวกอ่าหมายถึงว่าถ้าผมทำกันเองนี่ก็จะใช้ปริมาณเหมือนกับว่ากะนะครับใช้ความแบบเคยชินครับจะไม่ได้ค่อยได้ตวงกันครับ จะตวงแค่ซีอิ๊วกับซอสอะไรอย่างเงี้ยครับ จะมืดหน่อยครับ ปลาที่เห็นอยู่นี่สิบกิโลนะครับ อ่าคลิปนี้ไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ใช่บอกวิธีการหมักอะไรนะครับมันจะไม่เข้าใจนะครับ ไปดูเอาคลิปที่ผมเคยลงไว้นะครับ วันนี้พามาดูสีของตัวปลานะครับ ว่าแบบไหนย่างงามย่างดำอะไรเงี้ยครับ อย่างนี้เป็นเครื่องที่เราปั่นไว้นะครับ เครื่องสามอย่างครับ ตะไคร้รากผักชี กระเทียมครับ ซีอิ๊วขาวใส่ไปแล้ว ใส่แล้วนะครับ
นิดเดียว
นี่ครับชูรสครับ รสดีอะไรใส่ไปแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว
มีคลิปอยู่ครับ เข้าไปดูได้ครับ คลิปวิธีหมักปลาดุกนะครับ สูตรนี้ไม่ต้องห่วงครับ ซื้อแล้วก็ต้องมาซื้ออีกนะครับ ผมขายมาหลายปีแล้วครับ ขายอยู่ที่เดียวด้วย หมายถึงว่าขายอยู่ที่ประจำครับ เราไม่ได้เล่นะครับ ถ้าไม่ดีจริงก็คงเที่ยวเดียวไม่มาหากันอีกนะครับ เราก็จะคลุกเคล้าครับ ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง ถ้าได้สักหนึ่งชั่วโมงนี่จะย่างสวยครับ ย่างแบบมันจะเข้าเครื่องดีครับ ในระหว่างที่เราทิ้งไว้นี่เราก็ต้องคอยมาคนเรื่อยๆเพื่อให้มันเข้าเครื่องนะครับ ในระหว่างเวลาที่รอนี้เราก็จะทำการย่างไก่นะครับ ย่างไก่แล้วก็มาคนเรื่อยๆครับ เพื่อจะให้สวย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ พามาชมนะครับ สีของปลานะครับ บางวันทำไมสวย บางวันทำไมตัวดำอะไรอย่างเงี้ยครับ จุดเริ่มต้นก็ต้องเริ่มมาจาก สีของปลานะครับ วันนี้ถือว่าปลาพอใช้ได้ครับ ไม่ได้สวยมากมายแต่ใช้ได้ครับ บางวันนี้ดำมากเลยครับ ตัวแบบดำเลยครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ